안녕하세요 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Epic Seven นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวน้อง Setsuka นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งตัวนี้ผมก็โดนไป 121 roll ก็คือการันตีนะครับทุกคนเจ็บอยู่เหมือนกัน แต่ก็อัพมาแล้วเนาะมีของพร้อมนะทุกคน เรามาดูกันว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคน เริ่มกันที่สกิลแรกเลยนะครับ สกิลฟันทะแยง โจมตีศัตรูด้วยดาบและนำ damage บางส่วนมาฟื้นฟูพลังชีวิต ทำ damage เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดของผู้ใช้สกิลนะครับทุกคน ถ้ากด Soul Burn ก็จะเพิ่ม damage นั่นเอง แล้วก็ใช้ดวงจิต 10 ดวงครับทุกคน ไปที่สกิล2คือ passive นะครับ ความปราณีที่ซ่อนเร้น เพิ่มการหลบหลีกของพันธมิตรทั้งหมด 30%เมื่อพันธมิตรยกเว้นผู้ใช้สกิลหลบหลีกสำเร็จ จะโจมตีโต้กลับ เมื่อมีสปิริตการต่อสู้เต็มหลังโจมตีจะใช้สปิริตการต่อสู้ทั้งหมด และมอบปลดปล่อยดาบปีศาจให้แก่ผู้ใช้สกิลนาน1 turn ก่อนจะใช้สกิลวิชาดาบเพลิงปีศาจ สกิลวิชาดาบเพลิงปีศาจ สละพลังชีวิตทั้งหมด เพื่อโจมตีศัตรูทั้งหมด และเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้สกิล 50% ทำ damage ตามสัดส่วนตามพลังชีวิตสูงสุดที่เสียไปของผู้ใช้สกิลนะครับทุกคน ซึ่งปลดปล่อยดาบปีศาจเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 200%และไม่สามารถถูกสังหารได้เป็นจำนวน turn ตามที่กำหนด ไม่ได้รับผลจากการแชร์ damage นะครับทุกคน ก็คือถ้าเกิดว่าสปิริตเต็มเนาะ ก็จะใช้ปลดปล่อยดาบปีศาจแล้วก็จะใช้อันนี้วิชาดาบเพลิงปีศาจนะครับทุกคนสละพลังชีวิตทั้งหมดของตัวเองที่มีเลย แล้วก็ตี ศัตรูทั้งหมดปึ้งแล้วก็ทำ damage ตามพลังชีวิตที่เสียไปนะครับทุกคนก็จะ feel ยุนฮาเนาะแบบยิ่งเสียพลังชีวิตก็คือยิ่งแรงแต่นี้คือเสียพลังชีวิตหมดเลยไง แต่ว่าเป็นอมตะ นะครับทุกคนก็ feel แบบ feel ฆ่าไม่ตายอะไรอย่างงี้เนาะ ไปที่ ulti นะครับกลิ่นหอมสีแดง ลบล้าง buff ทั้งหมดของศัตรูทั้งหมดก่อนจะทำให้งุนงงและลดความแม่นยำนาน2 turn ไม่สนใจความต้านทานเอฟเฟกต์ของเป้าหมายที่มีพลังชีวิตสูงสุดต่ำกว่าผู้ใช้สกิล debuff งุนงงนะครับทุกคนทำ damage เพิ่มเติมแก่ พันธมิตรทั้งหมดยกเว้นผู้ติด debuff เท่ากับ 10% ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายเมื่อจบ turn เอฟเฟกต์งุนงงจะสามารถใช้งานกับฮีโร่ได้เท่านั้น และจะถูกลบล้างหลังเอฟเฟกต์ทำงานนะครับทุกคนแล้วก็ อีก debuff นึงก็คือลดความแม่นยำก็คือลดความแม่นยำ 50% นะครับทุกคน ก็คือไอ้สกิลเนี้ย มันจะติดแน่นอนถ้าเกิดว่าเลือดของ Setsuka มากกว่าฝั่งนู้นนะครับทุกคน เห็นไหมเขาบอกว่า ไม่สนใจความต้านทานเอฟเฟกต์ของเป้าหมายที่มีพลังชีวิตสูงสุดต่ำกว่าผู้ใช้สกิลนะครับทุกคนก็คือ Setsuka ต้องเลือดเยอะก็คือติดแน่นอนอะถ้าเกิดว่ามีตัวเลือดน้อยกว่า Setsuka เนาะซึ่ง Setsuka ก็ปั้นเป็นเลือดนะครับทุกคนประมาณนี้สำหรับ สกิลนะครับทุกคนก็เป็นสาย ดวงเป็นสายหลบหลีกตลอดไป นะครับทุกคนแล้วก็ไปใส่เคาน์เตอร์ด้วยเนาะเกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคนผมก็จะใส่เป็นเคาน์เตอร์4ชิ้นแล้วก็เลือด2เนาะเลือดอยู่ที่ 21,000นะครับทุกคน speed ผม ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามีตัว bar speed แล้วก็ artifact ใส่เป็นประจำตัวนะครับทุกคนซึ่ง artifact ประจำตัวเนี่ย ความสามารถก็คือ เพิ่มการหลบหลีก 20% เมื่อเป้าหมายรอดชีวิตจากการโจมตีโต้กลับจะมีโอกาส 30% ที่จะโจมตีอีกครั้งด้วย skill พื้นฐานนั่นเองนะทุกคนก็คือเพิ่มหลบหลีกแล้วก็โจมตีโต้กลับโดยมีโอกาส 30% นั่นเองทุกคนประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูใน arena นะครับทุกคนซึ่ง stat ที่ผมมีก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งทีมที่ผมจะใช้เดี๋ยวเราไปดูใน arena กันดีกว่า ทีมที่ผมคิดว่าผมจะเล่นก็จะมี Setsuka 1เดี๋ยวเอาไว้หลังสุดก็ได้ แล้วก็มีเมอร์ เอามาแชร์ damage นะครับทุกคน เมอร์ซิเดส แล้วก็มีพี่หมีนะ อันพี่หมีผมก็ปั้นมาแล้วนะครับทุกคน นี่คาทูจามืดนะครับทุกคนคือที่ใส่หมีเข้ามาเพราะว่า นี่ครับทุกคน หมีจะมี passive ตรงนี้เลยเพิ่มการหลบหลีก 50% และเพิ่มการหลบหลีกให้สมาชิกทั้งหมดยกเว้นผู้ใช้ skill 20% นะทุกคนเท่ากับว่า Setsuka เราก็จะมีอยู่ที่ตรงนี้ 50% แล้วก็บวกกับ artifact อีก 20% เป็น 70% นะครับทุกคนแต่ว่าตัวหมีเองก็จะหลบอีก 50% นะทุกคนก็เป็นตี้ค่อนข้างดวงนะครับ <laughs> ค่อนข้างดวงเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะ work ไหมนะอันนี้ผมแบบคิดขึ้นมาเรามาลองเล่นกับทีมนี้กันเลยนะทุกคนว่าจะ work หรือเปล่านะครับทุกคน เริ่มเลย
今からでも服従なさい。
โอเค
セーブは済ませた。限界まで走ってみろ。この程度ですか？
โอเคครับทุกคนมา
この程度ですか？
โอเค เดี๋ยวจะทำงานละตึก
痛い。そなたの犯行は無意味です。
มา
脆弱な命と引き換え、全能なる祝福を授けましょう。
เบิ่ม เพิ่ม turn ขึ้นมา
おお、これが弱虫どもの
แล้วก็ไป
本気ではない、新際でない限り。
ปึ๊บ ปึ๊บแต่มันขึ้นพลาดอ่ะเพราะว่าเขาหลบ
見せてあげようか。この程度ですか？
มา
期待してね。
ปึก
槍に宿る責任を
อาจจะเก็บเกรดนานนิดนึงครับทุกคนกว่าจะได้เกรดเนาะ
決して忘れるものか。
เออสวยสวยเลยล่ะ ตีหลบ
あなたの最後は私の手で。私だって。この程度ですか？やりますね。
ตีแบบหลบ โอเคเจอการทำงานอีกแล้ว แต่เรากว่าจะได้เกรดเต็มนะ
太陽をはめかおうとするなんて。
เดี๋ยวเราใส่ อย่างนี้ก็ได้
こちらへ。
บึ้ม
やるな。まだだ。
渚
気の程度ですか？期待してね。
ปึ้ง ปึก ก็จะนานนิดนึงทุกคน
あなたの欲望、
เรากดอันตีเลย
丸見えよ。これが欲しいんでしょ？
ปึ๊บ
気の程度ですか？
จึก แต่ยูฟิเน่เขาอันติวะ เราจะลายตุยไหมอาจจะยังได้ป่ะ
苦しむ顔が見えないじゃん。
ไม่จึก มาเดี๋ยวจะกาทำงานแล้ว
欲望を受け入れる。
มาดูกันว่าจะแรงขนาดไหนนะครับทุกคน
本当の自由が訪れる。
ปึ๊บ ปึ้งปาอู้
希望を抱いても無駄ですよ。
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god เลิศนะแต่แบบอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงผมคิดว่าผมจะตั้งเป็นทีมกันบ้านนะครับทุกคน มันน่าจะแบบสนั่นอะ
痛いじゃない。
ใช่แล้วทุกคนแต่ว่านานนิดนึงเนาะถ้าเอามาเล่นจริงแล้วเอามากันบ้านน่าจะสนั่นนะครับทุกคน อันนี้เป็นทีมที่ผมคิดขึ้นมาคิดว่าน่าจะแบบ เอามาแทนเพล่าไว้ก่อนถ้าเกิดว่าเรามีเพล่ามืดเราก็ใส่เพล่ามืดแทนอันนี้แทนยุนฮานะครับทุกคน มาทุกคนเรามาลองทีมนี้เลย
悪い子には教え。
มันก็จะนานนิดนึงนะครับทุกคนมันก็จะตีกันไปตีกันมาเนาะสำหรับทีมนี้ เริ่มเลยล่ะ
あなたはもう用
ผมปั้นเช้าว่าผมมีคนดึงเนาะคอยดึงให้คอยดึงเทิร์นให้ปั้นเซตุกะช้าๆ
期待して
ตึก
これでいけるわね。
ตึก
この町のヘッドが誰？思い知らせてやる。
หลบ
緊張して。
ตึก
資格のないもの、この世の糧となりなさい。その対価、下船の者の犠牲をもって、世は歓喜に満ちる。
มา ขอเพิ่มบ้าง เบิ้ง
見せてもらおう。君ら見えていなくとも感じることはできる。
ปึ๊บ เอ้ยโดน ติดไหม ติดสวย
個別戦闘開始。
เดี๋ยวเราเอา เซตุกะขึ้นมาเลย
そこ、
แล้วก็กดอันติ
止まりなさい。
ช่ำๆ
これで安全ね。
ฝั่งนู้นน่าจะมีคนเลือดเกินเราอยู่นะ คิดว่า
あなたを待ってたわよ。
แต่ฮาซันติไม่น่าจะเกินเราหรือเปล่า2-1เอามาดูกันว่าจะมีใคร
すべてを私に。屈服なさい。
โอเค ได้อยู่ จึก
面白い。学習環境を荒らし
ยังไงจังไงอันนี้น่าจะโดนมัลติเดส
強制退去を命じます。
เพราะมันเป็นธาตุแสง ปึ๊บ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 จึกอุ้ยเลิศอ่ะ
期待してね。
อุ้ยเลิศอ่ะอุ้ยเลิศอ่ะ
そなたの犯行は無意味です。
แล้วกดซัวเบิร์นได้เลยนะเนี่ย
私をあがめなさい。
เบิร์น
体罰が必要かもしれませんね。
จังไง แชร์ damage ติดแชร์ damage อยู่
油断。
เออนี่แหละถูก ตึก
うん、悪くはない。これで強ければいい。
ปึ๊บปึ๊บ
遅い。
ตึก ตึก ตึก
その成績でよく平然といられます。呼び出した対価は払ってもらう。ご褒美。
มา เออ โอเค
腕
หลังจากนี้แหละ
見せてくれる。
ทุกอย่างจะสนั่นหวั่นไหว
期待してね。
ตึก โอ้ฮาเซนติอันนี้ว่ะฮาเซนติเคาน์เตอร์ว่ะ
拒まないで。
แต่ไม่เป็นไรเซซุกะเราพาติดทำงานแล้วมาดูกันว่า
描く未来が待ってるから。
เบิ่มมันจะเท่าไหร่กันป่า
今からでも服従なさい。
หายไปเลย
さすがに。
ไม่ก็
何ですか？
เฮ้ยโคตรจึ้งน่ะ
制裁しましょう。
ตีปึ้งตาย เฮ้ยแต่มันนานนิดนึงทุกคนแต่มันสนุกอุ้ย ทีมกันบ้านทีมใหม่ นี่แหละแต่ถ้าไปเจอลูน่าซิลก็อาจจะนิดนึงนะอาจจะขีดนิดนึงเนาะแต่ว่าเอาไปกันบ้านไว้ก่อนขู่ๆเขาไว้ก่อนว่า มาซี่อะไรอย่างงี้ทีมมอเราจะไม่เจอนะครับทุกคนเพราะว่ามอดมันห้ามยังไงห้ามเคาน์เตอร์เนาะ ลองไหมเราลองได้นะ
何かと思えばまた雑魚です。
まとめてこいよ。
残酷な真実こそ最も鋭い矛先となるのです。
ちょっと痛いかもな。越えられない波なんて存在しないさ。
期待してね。
ตึก
そなたの犯行は無意味です。下賤な者に犠牲をも、世は歓喜に満ちる。
มา ล้าง ปึ้ง
見せてもらおう。君らの実力。
ปึ้
最後くらいは耐えてほしいものだ。
ง ตึก
僕も。
ปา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 เรียบร้อย หยุดอยู่ตรงนั้นนะครับ
そんなに無駄死にしたいのですか？
ไม่ต้องใช้อะไรโอ้ย
腕前見せてくれる？
มาเซซุกะ
真の欲望を教えてあげる。
เริ่มเลย ปึ้ง
よくも好きだらけです。
อ่ะ กินใส่ใคร กินหมี
この程度ですか？
ตึกลูน่ามาสิตึก
今からでも服従なさい。
โซเบิร์นได้เลยนะให้ติดเฟียไปเลย
微々たる存在私。
ปึ้ง
いい調子ね。
面白いね。
うん、悪くはない。これで強ければよい。
อืม
痛えだろ。
ติดงุนงงแล้วติดยัวอยู่อีก
安全規則違反よ。
ดันใครขึ้นมาเอ่ย
ルールは守らない。
ดันดูล่างขึ้นมา
こんちくしょう。
<laughs> ได้อยู่นะ
そなたの犯行は無意味です。ひれ伏しなさい。
รอบนี้
そう出たの。
程度。
私を阻む？やめた方がいいと思いますけど。
ไม่ใช้ Setsuka เลยไม่เป็นไรกดไปเลย
普通ひしめく共演の中、
เปิด
甘美な悲鳴を奏でるが
เบิ่ม
いい。やります。
私の秘密を知られ
สุขจิต ในวันที่ดือ
生かして
ในวันที่ดือในวันที่ดือ
この程度ですか？あなたを待ってたわよ。
緊張し
ตึก
おお、これが弱虫。
ปึกปึก ปึก
その態度、
ปึก
ぶしつけです。
ชนะแล้วจริงๆอ่ะ ชนะแล้วเนี่ย
何かと思えばまた
อืม
ですか。
見せてもらおう。君。
อืมอืม
もう
ชนะแล้วเนี่ย
神にからかおうとする脆弱な命。
บัฟเล่นๆบัฟเล่นๆตลกตลกนะ ว่ายังไม่ได้เห็น passive เซซุกะเลย
全文より祝福いただきましょう。あなたの横
แต่ว่าใช้เวลานานนิดนึงนะทุกคนในการเนี่ยเก็บ
丸見えよ。
気の
อันนี้เนาะ
ですか？
ในการเก็บนี้ใช้เวลานิดนึงมันต้องหลบแบบต้องตีแบบบ่อยๆอ่ะต้องแบบเคาน์เตอร์บ่อยๆอ่ะก็คือเพื่อนต้องหลบทางสนั่นอ่ะ ถ้ามีเพล่ามืดก็คือน่าจะดีเลยอ่ะกับทีมเมื่อกี้เนาะ แต่จะลองดูก็ได้นะจริงๆลองก็ได้
ねえ、
これが弱虫どもの匂いか。
落とし物してない？
แต่อะไรเนี่ยเขาเร็วแน่นอนแหละ1,000,000%
対価は払ってもらうよ。
期待してね。
ตึกโอ้
この程度なら楽勝
เอาจริงถ้ารอบนี้หลบอีกอ่ะ
だ。
จะได้ตึกอีกรอบหนึ่งปะ
やります。この程度ですか？
ตึก ตายไปเลยอะไรเนี่ยอะ <gasps> Oh my god
悪くはない。
Oh my god
これで強ければよい。
Oh my god
ほう、これがあの世を見
ถ้าดวงเราดีก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน มันตึกสองทีไรเนี่ยตายไปเลยอะ แต่ลืมไปซาลูมีนี่นะ
汝の我がごと罪
ไม่เป็นไร
我が洗い流す。
ไม่เป็นไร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 
屈
ตึก
屈服なさい。
มา
この程度ですか？
痛い。その
ล้าง
武士下船の者に傷を
เมื่อกี้ไล่แนกตายไปเลยนะสองตึกอะ ตึกแรกแบบจุกอะตึกสอง
どう歓喜に満ちる。
ตายไปเลยอะ คือเลือดเลยอะ
あなたの生母は私の手で、
อันนี้ ไปก่อนเลยครับพี่หนึ่งคน
私を邪魔立てする者に
ชึบ
生かしておく価値などない。
ปุ๊บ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 ปึ้ง มันไม่ตายวะ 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 <laughs> เราจะตายแทนนะเนี่ย
なぜ私が
ตึก
あの程度のものに。
今からでも服
damage 2,000อ่ะ ตาย
腕
見すべ
มา
私に委ね。
เบิ้ง
見せてもらおう。
ตึกตึก
程度があろう。受け
ตึกตึก
期待して無礼だな。
ตึก เกรดใกล้เต็มละ หลบอีกไหมเอ้ยหลบอีกเลิศ ตึก มาสิ
おお、これが弱虫どもの
ปึกปึกมา
そなたの犯行は無意味。屈服なさい。程度があろう。生誕から死滅へ。そして死滅から生誕へ。
ตึกซาลูตายไปเลย แล้วได้ใช้ passive ด้วย
禁忌を破るか。
โคตรจึ้งอ่ะ
味わってみな。
เฮ้ยทีมกันบ้านผมว่าสนุกนะทีมนี้ก็สนุกเอามาตีก็สนุกนะ ชนะด้วย เลิศเลยล่ะ
神の権能を超えられるとでも思った。
ถ้าเราฆ่าอะไรเนี่ยได้ก่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน บิว2พร้อมกันเลยเพราะว่าเอามาเล่นคู่กันเนาะเฮ้ยสนุกนะมีตัวนี้สนุกนะเนี่ย ผมตั้งทีมกันบ้านเลยทุกคนหรือถ้ามีเพล่ามืดนะมันจะสนุกกว่านี้อีกล้านเท่านะบอกเลยนี่ตั้งแบบนี้ไปเลย เอาให้จึ้งเอาให้ห้อง นะครับไม่มีมา
情けは必要ありません。
ลองเบิง
これで強ければよい。
ลองเบิงลองเบิง
子供扱いはやめてくだ
ลองดูครับทุกคน เอามาล้างให้หมดเลย
平和のためなら
โอเค
喜んで悪となってあげましょう。
ปึ้ง
ウォータースライドはこちらです。急いで
แล้วก็ล้าง บวกดันเทิร์นขึ้นมา
大変大変。もうすぐお客さんが来る時間だよ。
เปิ้ง
見せてもらおうか、君らの実力。
ต่อไปเป็นอันนี้กดใส่ใครดีวะนึงนะผมคิดก่อน กดใส่ BBK ไม่โดนนะ
あがいても無駄です。
ไม่เป็นไร ล้างมา
彼女に懇願してみなさい。心臓を貫いてほしい。
ปึ้ง
破壊された均衡を正す。
อ่ะ
それが俺の役目だ。
จะไง
私が欲しい。
จะไง ตรงนี้แหละ
これが欲しいんでしょ？
ปึ้ง มาเลย
もう限界。すべてを終わらせよう。
มาเลยหลบ ปีตึกอิเซเรียจุกจุก
すべてはそなたの運。
จุกเลยล่ะจุกเลยล่ะ มาโซเบิร์นเมอร์ซิเดส
くだらない傲慢ですね。
เปิ้ง
剣は渇望している。咎人の血を。
มา ยังไง
行きましょ
มา
う。私が守ります。
ปึ๊บ เพิ่มโลเพิ่มโล
これが弱虫どもの匂い。
มา
生きたいという願いが真の力になるのだよ。
โอเค
受け止めてみなさい。
期待して
ตึ๊ก
あがいても無駄。
I love มาก I love มาก I love มากตัวบนอีก I love มากตัวเบิร์นตัวเบิร์นไปเรื่อย I love I love I love
日差しが強いのでお気をつけて。
ปาใส่ BPK ก่อนทีนึง มันจะได้อมตะสักที ตึ๊ก เออ
あなたを待ってたわよ。
ตัวเบิร์นใส่ลูน่า
緊張
หนึ่งแมตช์
幻かもしれませんね。
ウォータースライドは
ชนะแล้วเนี่ยทุกคน
神に歯向かおうとする。
เล่นเม็ดหน่อยเล่นเม็ดหน่อย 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 คลิปมันจะยาวไหมเนี่ยเล่นเม็ดขนาดนั้น Setsuka มา ตัวเบิร์นจิ้ม ตึก ตายไปเลย น่าอยู่นะถ้ามีเพล่าผมว่าทีมนี้แม่งโคตรจึ้งเลยเอาจริง แต่ว่า ก็จะไปโดนพวกอันนี้เนาะพวกที่มันแบบเคาน์เตอร์พวกที่มันแบบ anti counter อ่ะนั่นแหละ ก็อาจจะตายนิดนึงแต่ก็ อย่าไปคิดมากทุกคนเพราะว่าทุกเกมทุกทีมเกมนี้มีคนแก้ได้อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็มาเล่นสนุกสนุกนะเป็นตัวกันบ้านใหม่ขู่ๆเขาว่า เฮ้ยเรามีตัวกันบ้านตัวใหม่นะอะไรอย่างนี้คุณจะกล้าตีเราหรออะไรเงี้ยประมาณนี้ <laughs> อ่ะแบบนี้ได้ทุกคน ใช้เป็น นี่ โอเคเริ่มแล้ว
私が欲しい。
มา อุ้ยแล้ว22,000เนาะ อาจจะยังนะ ปึ๊บปึ๊บจึก มา
痛い痛い。
無気ね。
来ちゃう。期待してね。
จึก
何にも屈せぬ意志で
ยังไงเราต้องเสริมกันสิอันนี้
勝利をつかんでみせよう。
อาจจะกดอันติไม่ติดนะครับทุกคน
緊張した。
จึก
その態度、ぶしつけですね。
เดี๋ยวเราอันนี้กัน บับนิดนึง
脆弱な命と引き換えに、全能なる祝福を授けましょう。
ปึ้ง
おお、これが弱虫どもの匂い。
地獄にようこそ。
ตัวนี้น่าจะมีเลือดเยอะกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเราเอาไอ้ว่าเดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ ดีป่ะ
じらして焦らないで。
อยู่เพื่อนได้ด้วย 3% ก็ออกมา
しっかり捕まりな。ぶっ飛んでも責任取らないよ。
腕前見せてくれる？
เดี๋ยวผมปั้นประสิทธิผลมาอยู่เนาะก็ลองดู
真の欲望を教えてあげる。
ประสิทธิผลอาจจะช่วยคุณได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะ
神に歯向かおうとするの。
เดี๋ยวผมช่วยคุณได้โอเค
私をあがめなさい。
จะติดไหมวะ
面白い。
โอเค
まだだ。受けてみろ。
โอเคไป Setsuka
や
Setsuka 2รอบ เลิศเลยล่ะเพราะว่า
面白い。そなたの犯行は無意味。
ถึง turn ชีเมื่อกี้ด้วยเนาะใช่ไหม เอาไม่นี่เมื่อกี้2รอบเฮ้ย คือเลิศนะคือเอาอีก <laughs> คือเอาอีกคือจะเฟียอีกฉันจะเฟียไม่หยุดฉันจะเฟียให้มันหมดเนี่ยแหละ
まだ面白い。
มาเฟียอีกเฟียอีกเฟียอีกเอาอีกเอาอีก
うん、悪くはない。これで強ければよい。最後くらいは耐えてほしいものだ。
เออ เออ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  มาเซตี้ลุอีกนะ
期待してね。
เอ อ
拒まない
มาเซสึกะ
で。描く未来が待ってるから。
เอาให้มันตายเลยลูก นั่นแหละ เปิง ปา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 เฮ้ยมันไม่ตายว่ะมันตีตัวหนึ่งจะตายนะ
面白い。怖さは好きじゃない。個別戦闘
เฮ้ยยัง
開始。
เดี๋ยวเราเอา มือมาบับอีกรอบนึง
はい、ストップ。
จะได้ล้างนี่ออกด้วย
手の焼ける子ね。
มา
痛い。今からでも服従の下賤な者に犠牲をもって、世は歓喜に満ちる。
ปึ๊ก
あなたの欲望、丸見え。緊張した。
เออ สุจิในวันที่ดือในวันที่ดือในวันที่ดือ
君らの実力。
เออเออ
面白い。
จิ้ม ตายไปเลย
悪いのにはお仕置きが必要ね。
จิ้มตายไปเลย
そなたの犯行は無意味です。
มา ปึ๊บปึ๊บ ตาย
そこ
จิ้มอีกลูก จิ้ม <laughs> จิ้ม
期待してね。
<laughs> นี่ไงผลจากอันนี้
あなたを待ってたわよ。
artifact นะครับทุกคนที่จิ้ม2รอบเมื่อกี้ จิ้มรอบแรกแล้วก็จิ้มหนึ่ง artifact ด้วย 30% ก็ออก ไป
緊張し
จิ้ม นี่เอาไปกันบ้านดีกว่านะครับทุกคนเล่นนี้เล่นนานเกินเล่นทีมอื่นดีกว่าเร็วกว่านี้
神の権能は超えられレベルに思った。
แต่ทีมนี้ก็สนุกนะเอาจริง มาดู damage Setsuka กันดีกว่า damage อาจจะเยอะเอ้ย damage ก็เยอะสุดอยู่ดีเนาะเพราะว่าฝั่งนู้นมีแท้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับ Setsuka นี่เอามากันบ้านละเริ่มแล้ว เริ่มแล้วล่ะเริ่มเลยล่ะโอเคครับทุกคนก็ โดยรวมของ Setsuka แล้วผมรู้สึกว่า มันสนุกนะมันแบบว่าเป็นทีมเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยแล้วแบบถ้ามีเพล่ามืดด้วยนะจะแบบ จะโคตรสุดๆอ่ะโคตรสแมนเตนนะทุกคน แต่ว่าผมอาจจะต้องรอได้เพล่ามืดก่อนเนาะผมว่า Setsuka เหมาะกับทีมกันบ้านนะครับทุกคนผมรู้สึกนะแบบเอาไปใส่เคาน์เตอร์ตลกๆเล่นๆอะไรเงี้ยในบ้านเนาะ รู้สึกว่าคนน่าจะแอบกลัวอยู่อะไรแบบนี้เนาะแต่ก็แก้ทางได้ด้วยตัวแบบว่านั้นนะทุกคนมันก็มีทีมแก้ตลอดเนาะก็เอาไปกันบ้านเฉยๆอะไรอย่างงี้ก็โอเคนะทุกคน Setsuka แต่จะมาเล่นแบบผมก็ได้เนาะเหมือนเมื่อกี้ก็ สนุกดีนะแบบเราก็มารอลุ้นเขาเคาน์เตอร์สนุกดีนะทุกคน ประมาณนี้สำหรับ Setsuka นะครับทุกคน ถ้าทุกคนสุ่ม Setsuka ก็ขอให้ออกเร็วๆนะทุกคนอย่าเหมือนผม 200ผม121 roll 200% 121 roll คือการันตีเลยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Goodbye อันยอง